เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของจีนเปิดเผยข้อมูลว่าในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้กิจการซอฟต์แวร์และการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนมีรายได้และกำไรเพิ่มมากขึ้นโดยมีอัตราเติบโตสูงกว่า 10% โดยรายได้อยู่ที่ประมาณ 5.6 ล้านล้านหยวนขยายตัวมากขึ้น 11.2% ส่วนกำไรเพิ่มมากขึ้น 12.8% การส่งออกเพิ่มมากขึ้น 3.3% อยู่ที่ 2.27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าในกลุ่มซอฟต์แวร์มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างมีเสถียรภาพ ครองสัดส่วน 22.4% ของยอดรายได้ในกลุ่ม ในจำนวนนี้รายได้จากซอฟต์แวร์พื้นฐานเพิ่มมากขึ้น 10% อยู่ที่ 7.04 ล้านหยวน ในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้ กิจการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศของจีนมีการขยายตัวมากกว่า 10% มีรายได้ประมาณ 3.8 ล้านล้านหยวน ครองสัดส่วนประมาณ 70% ของยอดมูลค่ารายได้ในกลุ่ม